สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะพาไปกินกะเพรานะครับ ร้านหนึ่งในย่านอารี ถ้าพูดถึงกะเพราก็ต้องนึกถึงร้านนี้เลยครับ เป็นอันดับต้นๆเลย อยู่ในซอยอารี ร้านโคตรกะเพราจงเจริญ ปะไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมอยู่ในโครงการ A1 อารีนะครับอารีซอย1นั่นเองนะฮะร้านนี้เป็นร้านกะเพราลับๆ ซึ่งอยู่ในโครงการนี้เขาชื่อว่าร้านโคตรกะเพราจงเจริญฮะช่วงเวลาเที่ยงๆอย่างนี้พนักงานออฟฟิศค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะฮะ มีทั้ง Delivery แล้วก็ หน้าร้านนะครับ ส่วนหน้าร้านเนี่ยคิวค่อนข้างที่จะยาว แต่ไม่ต้องกลัวครับพ่อครัวที่นี่โอ้โหทำเร็วมาก แล้วกระทะเขาใช้ขอบอกว่าเป็นกระทะจีนแท้ๆเลย โอ้โห รับรองครับ ได้กลิ่นของความคั่วกะเพราเนี่ยฮะพริกแห้งที่พ่อค้าใส่สาดเข้าไป แล้วเอาน้ำปลาครับคั่วในกลิ่น ของกระทะทำให้มีรสชาติและหอมมากๆกะเพราต้องอย่างนี้จริงๆดูครับไฟลุกจริงๆ
จับแล้วจะนี้เท่าไหร่วะดีวะ
โอ้โหเนี่ยครับ เมนูนี้เป็นกะเพราหมูกรอบนะฮะแล้วก็กะเพราหมูนุ่มนะฮะรวมกันอยู่ในหนึ่งจาน กะเพราร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นครับกะเพราร้านนี้สามารถ mix ได้และไข่ดาวที่นี่นะฮะขอบอกว่าเด็ดจริงๆกินคู่กับกะเพราเนี่ยฮะราคาเขาก็จะมีตั้งแต่เริ่มราคา 60 บาทพิเศษ 70 เติมข้าว 100 อะไรเงี้ยยัน 170 มี กะเพราหลากหลายเลยนะฮะยังไงเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันที่หน้าร้านแล้วก็เมนูได้เนี่ยฮะ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับกะเพราเขาออกไวมากและกลิ่นโอ้โหหอมจริงๆผมยังอดใจไม่ไหวเลยครับเลยต้องจัดจานนี้มาหนึ่งจานเลย สุดจริงๆครับ กินแล้วถึงเครื่องจริงๆเนี่ยฮะจานที่สองต้องต่อเลยครับไข่เจียวก็ทอดได้แบบโอ้โหดูไฟครับ พ่อค้าเขาคั่วสุดจริงๆ เนี่ยฮะร้านเขาเป็นห้องเล็กๆนะฮะแต่คุณภาพคับแก้วจริงๆช่วงเที่ยงๆคนก็จะเยอะนิดนึงฮะร้านนี้กันอย่าลืมชื่อนะครับโคตรกะเพราจงเจริญไปลุยกันได้ไป
ฝากกดติดตามช่อง FoForFun ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย